ในวันที่ช่วง Covid-19 ระบาดขนาดนี้นะครับ เราก็แทบที่จะอยู่กันแต่บ้าน แล้วก็กักตัวกันอยู่แต่บ้าน ไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ค่อยได้ทำอะไร ไม่ค่อยได้ออกไปพบปะสังคมนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีกิจกรรม มี hobby มีงานอดิเรกยามว่างนะครับ ซึ่งก็แต่ละคนก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ส่วนผมเนี่ยบอกเลยครับว่าผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกม ไปกับการนอน ไปกับการทำ YouTube บ้างตามแต่เรื่องราวตามแต่ช่วงตามแต่โอกาส แล้วแต่วาระแตกต่างกันไป แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นช่วงที่ข่าวคราวในวงการกล้องของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา แล้วก็ไม่ค่อยได้มีข่าวคราวอะไรที่หวือหวาออกมา ให้เราได้สัมผัสกันหรือว่าให้เราได้เสพข่าวอะไรกันเกี่ยวกับวงการกล้องนะครับ หลายๆคนที่เป็นช่างภาพหรือว่า มีอาชีพเกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเต็มๆกับการที่เราไม่สามารถที่จะออกไปรับงานอะไรได้ เพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมต่างๆถูกยกเลิกถูก cancel ทั้งหมดนะครับ ส่งผลกระทบไปจนถึงเรื่องของหน้าที่การทำงานของเราไปด้วยเลยทีเดียวเราอาจจะไม่มีงานไม่มีการถ่ายภาพ หรือว่าคนที่ถ่ายภาพเป็นงานอดิเรกเป็น hobby อะไรอย่างเงี้ยก็อาจที่จะ ไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายภาพเป็นงานอดิเรกได้หลายๆคนก็เลือกที่จะถ่ายภาพสตูดิโออยู่ที่บ้านถ่ายภาพของถ่ายภาพสิ่งของถ่ายภาพเรื่องราวถ่ายภาพอะไรที่มันอยู่แต่ในบ้าน เราก็คงสามารถที่จะทำได้แค่อยู่แต่ในบ้าน ก็ได้แต่ภาวนาหวังว่าช่วงของ Covid-19 เนี่ยกับการกักตัวกักบริเวณหรือเรื่องราวของ social distance ต่างๆ ที่ทำให้เราไม่สามารถเข้าใกล้กันได้เนี่ยมันจะผ่านพ้นไปโดยเร็วนะครับ <sighs> แย่จริงๆ และนี่ก็คืออาณาจักรโต๊ะทำงานของผมเองนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้ทำงานตกแต่งภาพรูปภาพตัดต่อวิดีโอ หรือแม้แต่กระทั่งทำ YouTube นะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ที่ผมเอามาแสดงให้ดูก็โต๊ะทำงานของผมก็จะประกอบไปด้วยกล้องที่ผมเอาไว้ใช้ทำ vlog นะครับนี่กล้องที่ผมเอาไว้ใช้ทำ vlog แล้วก็มีมอนิเตอร์นะครับสำหรับในการมอนิเตอร์หน้าตัวเองนะครับก็เป็น Atomos Ninja V นะครับ แล้วก็มี switcher ของBlackmagic นะครับ ATEM Mini ตัวหนึ่งเอาไว้ใช้สำหรับการสวิตช์กล้อง 2 ตัวนะครับ นี่ก็เป็น 2 ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยสาย USB-C นะครับ ก็คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ก็ใช้เป็น MacBook Pro 15 นิ้วนะครับ มีมอนิเตอร์ 2 ตัว ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจอทีวีนะครับสำหรับเอาไว้ใช้ในการ ดูคอนเทนต์ต่างๆ ที่เป็น YouTube เป็น Netflix หรือว่า อีกหน้าที่หนึ่งที่ผมใช้คือเป็นจอมอนิเตอร์ของ PC ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพื้นที่การทำงานคร่าวๆนะครับ ส่วนไฟเนี่ยผมก็ใช้เป็นไฟแบบ LED นะครับ ซึ่งเป็นไฟ LED แบบ ring light แล้วก็ผมก็เอามาก้มหน้าเพื่อให้แสงมันนุ่มๆ ฟุ้งกระจายนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟ LED ที่เอาไว้ใช้ในการ เพิ่มบรรยากาศสีสันของภาพให้กับการทำงานนิดนึงนะครับ ซึ่งช่วงนี้ในการทำงานนะครับ ปกติผมก็จะมาใช้โต๊ะคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ loop การทำงานต่างๆเนี่ยก็จะอยู่บนโต๊ะนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะถ่ายทำตัดต่อนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่าย insert หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ งาน production ต่างๆเนี่ยผมก็จะมาทำอยู่ตรงนี้เป็นหลัก แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำงานวันหนึ่งเนี่ยก็แล้วแต่วันนะครับ ผมก็ทำงานด้าน production พวกนี้วันหนึ่งผมก็ใช้เวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมง หรือว่าบางวันอาจจะมากถึง 8 ชั่วโมงก็แล้วแต่ช่วงเวลาของแต่ละงานนะครับว่าเรามีการทำงานมากน้อยแค่ไหน ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้งานเนี่ยก็จะมีคร่าวๆแค่นี้แหละครับ อย่างกล้องที่ผมใช้งานเป็นหลักอยู่ในการถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอตัวเองบนโต๊ะนี่นะครับ ก็จะเป็นกล้อง Sony A7 Mark II นะครับ ซึ่งติดเข้ากับเลนส์ Sigma 16 mm f1.4 ก็ทำให้ผมทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็กล้องมุม top table นะครับ นี่กล้องตัวนี้มุม top table นะครับ ผมก็ใช้ Sony A 5001 นะครับ Sony A 5001 แล้วก็ใช้เลนส์ kit ธรรมดาเลยครับในการที่จะถ่ายมุม top table ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างง่ายดายนะครับ ติดเข้ากับขา Manfrotto นี่ ที่เป็น Magic Arm นะครับ ขา Manfrotto Magic Arm ติดเข้าไปกับตัวจับด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็น ตัวล็อกมอนิเตอร์นะครับ เราก็เอามา adapt ใช้เป็นขาในการจับตัว Magic Arm นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับผมก็เอาไว้วางตัว Loupedeck นะครับในการทำงาน ซึ่งผมวางพักไว้เฉยๆเวลาทำงานจริงเนี่ยผมก็จะหยิบลงมาวางด้านล่างในการที่จะตัดต่องานนะครับ อันนี้ก็เป็น Magic Keyboard สำหรับการใช้พิมพ์งานโดยปกติทั่วๆไป ซึ่ง desk ในการทำงานของผมเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่ามันจะค่อนข้างรกๆหน่อยเพราะว่าผมชอบวางอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆมือ แล้วก็หยิบจับหยิบหาง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ที่การใช้งานอะไรที่ผมใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันก็เลยจะมาอยู่บนโต๊ะตลอดเวลา แล้วก็ทำให้โต๊ะของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรกมากๆนะครับ รกมากๆอย่างที่เห็นตุ๊กตาที่ลูกสาว ให้มาผมก็เอามาวางไว้เป็นที่ระลึกในการดูเล่นบนโต๊ะด้วยเหมือนกันเอาไว้ดูแบบเผื่อเวลาคิดถึงลูกอะไรเงี้ยทำงานจะได้เห็น ของที่ระลึกของลูกสาวอยู่ตรงหน้าจะได้แบบอยากจะรีบทำงานแล้วก็รีบกลับบ้านเร็วๆนะครับไหนๆเราก็ studio tour ไปแล้วนะครับเราลองมาเปิดกระเป๋ากล้องที่ผมพกติดตัวแล้วก็ใช้เป็นกระเป๋าประจำวันของผมทุกๆวันกันดูดีกว่าครับว่าผมพกอะไรไปไหนมาไหนบ้างนะครับก็กระเป๋าที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Peak Design Sling นะครับตัวเก่านะครับตัวเวอร์ชัน1นะครับซึ่งก็มีขนาดความจุประมาณ10ลิตรนะครับก็ผมก็ใส่ของกระจุกกระจิกเท่าที่ผมจะใช้ได้นะครับเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะครับช่องด้านหน้าเนี่ยผมก็จะพกพวกแบบ หยูกยาหรือว่าของสำคัญเศษเงินเศษสตางค์นะครับของเล็กๆน้อยๆเอาไว้ก็ขออนุญาตไม่ได้ให้ดูแล้วกันส่วนด้านในนะครับส่วนด้านในเนี่ยเปิดซิปมานะครับที่ช่องด้านในเนี่ยนี่ ช่องด้านใน นะครับผมก็จะมีกล้อง Sony A6500 นะครับพกติดตัวไว้เกือบจะตลอดเวลานะครับช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการพกกล้องตัวเล็กๆกับเลนส์ตัวเล็กๆนะครับซึ่งเลนส์ที่ผมติดเอาไว้ใช้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ Sigma 56 mm f1.4 นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Full Frame ก็จะเป็นระยะประมาณสัก 85 mm นะครับผมก็เอาไว้ใช้ถ่ายรูปเล่นถ่ายรูปทั่วๆไปนะครับถ่าย street บ้างถ่ายอะไรบ้างนะครับถ่ายรูปลูกสาวบ้างหรือว่าไปไหนมาไหนนะครับผมชอบระยะที่มันค่อนไปทาง tele นิดนึงเพราะว่าผมถ่ายภาพมุมกว้างเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยสนุกกับการถ่ายภาพมุมกว้างเท่าไหร่ผมชอบถ่ายภาพที่แบบมันมีมุมที่แคบลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยติดเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ56 mm f1.4 เนี่ยซึ่งก็ถ่ายภาพออกมาได้สนุกสนานเลยทีเดียวแล้วก็ถ่ายภาพได้เรียกว่าแทบจะทุกสภาพแสงทุกสภาพ แสงเลยทีเดียวเพราะว่าสามารถที่จะถ่ายภาพในช่วงแสงน้อยได้ถ่ายภาพในที่แสงสว่างๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถถ่ายได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ไอตัวกล้อง Sony A6500 เนี่ยมันก็เป็นกล้องที่มีการสั่นในตัวนะครับถึงแม้ว่าตัวเลนส์มันจะไม่มีการสั่นนะครับแต่ว่าเวลาเราถ่ายภาพนะครับตัว body มันมีการสั่นในตัวเนี่ยถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้มากในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ่ายวิดีโอก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็น solution ที่ผมพกไปไหนมาไหนแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆกลับมาเนี่ยแบตเตอรี่ของมันนะครับ FW50 เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นก้อนที่ค่อนข้างเล็กมากนะครับถ่ายรูปวันหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดว่าจริงจังหน่อยเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับแต่ว่าผมก็ใช้พกออกไปเป็นเพียงแค่อุปกรณ์กล้องสำรองอุปกรณ์กล้องติดตัวถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เลยค่อนข้างที่จะไม่สำคัญว่าแบตเตอรี่มันจะยาวนานแค่ไหนคือถ้าเกิดผมอยากจะถ่ายวิดีโอยาวๆหรือว่าอยากจะทำ vlog ทำอะไรง่ายๆที่มันไม่ได้มีไม่ต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพสูงๆเนี่ยผมก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการที่จะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพกลับมาก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากถ่ายภาพมุมกว้างหรือว่าถ่ายภาพ ที่ใช้เลนส์ ultra wide อะไรเงี้ยผมก็ใช้ iPhone 11 ถ่ายเอาก็ได้ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรส่วนตัวนี้ก็เก็บเอาไว้ใช้ในส่วนของการถ่ายภาพด้วยเลนส์ระยะ 56 มิลลิเมตรเป็นหลักนะครับก็สนุกสนุก อีกส่วนหนึ่งที่ในแต่ละวันค่อนข้างจะขาดไม่ได้ก็เป็น iPhone 11 Pro นะครับ ก็เอาไว้ใช้ทำงานจดนู่นจดนี่เขียนนู่นเขียนนี่หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่า วิดีโอ YouTube อะไรต่างๆนะครับ ผมก็ทำงานบนนี้นะครับ แล้วก็บางครั้งนะครับ เวลาถ่ายภาพมาจากกล้องของSony A 5001เนี่ยผมก็ต่อเข้ากับ dongle นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์รูปภาพเข้าไปใน iPad ของผมได้เลย มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตกแต่งรูป ถ้าเกิดว่าอยากจะแชร์ก็สามารถที่จะทำได้เลยจากบนนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกทีเดียว ตัว iPad Pro 11 นิ้วที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มี cellular ด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้างสะดวกกับการที่จะ แชร์จะอัปโหลดไฟล์อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้ตัวนี้มาโดยตลอดนะครับ ความจุของมันก็แค่ 256 จิกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับผมเนี่ยอยากจะอัปเกรดเป็นตัวที่มีความจุสูงๆเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่ ไว้มีโอกาสอาจจะได้อัปเกรดมันครับ อื่นๆนะครับที่พกก็จะมีอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับอย่างช่วงนี้ Covid-19 ระบาดหนักก็จำเป็นที่จะต้องมีแมสนะครับสำหรับปิดปากเอาไว้ด้วย ก็ใช้แมสปิดปากก็พกเอาไว้ด้วยติดตัวตลอดเวลานะครับ1อันนะครับ ก็เป็นติดตัวแบบใช้แล้วซักได้อะไรเงี้ยก็แต่ละวันแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละวันนะครับ ก็จะมียางมัดผมนะครับสำหรับคนผมยาวแบบผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างขาดไม่ได้เลยในช่วงนี้ที่ไปไหนมาไหนพกไปไหนมาไหนมาด้วยเกือบตลอดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็มีเวลาว่างในการที่เราจะต้องทำกิจกรรมไปอย่างเช่น บางช่วงเนี่ยช่วงนี้ผมมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลบ่อยเพราะผมจำเป็นที่จะต้องไปเช็คนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นิ้วผมเกิดอุบัติเหตุมาช่วงหนึ่งตอนนั้นโดนแมวกัด แล้วก็ช่วงนี้มันยังไม่หายดี จะต้องไปทำกายภาพอยู่บ้างอะไรเงี้ย ก็ผมมีเวลาที่จะต้องได้ไปรอคุณหมอรอพยาบาลอะไรเงี้ยก็ผมพก Nintendo Switch ไปด้วยนะครับนี่อันนี้เป็น Nintendo Switch ก็เป็นเครื่องเกมที่ตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดนิยมเลยทีเดียวทำเอาค่อนข้างขาดตลาดกันไปนะครับ หาซื้อกันไม่ได้นะครับ ต้องไปซื้อสินค้ามือสองกัน เพราะว่า มันสินค้ามันขาดตลาดมันขายดีนะครับ จริงๆ สาเหตุที่ Nintendo Switch มันขายดีก็เพราะว่ามันช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของsocial distance ด้วย แล้วก็เราจำเป็นที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านกันด้วยหลายๆ คนก็เล่นเนี่ยเจ้า Nintendo Switch เนี่ยอยู่ที่บ้าน ซึ่งข้อดีของมันก็มากมายนะครับ มันสามารถที่จะแบบเล่นเป็นโหมด handheld แบบนี้ได้นะครับ ถือแล้วก็เล่นได้เลยเหมือนเราเล่นเกมบอยเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล่น 3DS เล่นเกมคอนโซลที่แบบเป็นเกมพกพาเนี่ย มันสามารถที่ทำหน้าที่ในการเป็น entertainment ง่ายๆของเราได้เลยนะครับทำให้แล้วก็ข้อดีของมันคือมันสามารถที่แบบถอดจอยอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยกลับมาเราก็สามารถที่จะเสียบเข้ากับ dock นะครับ ซึ่งมันก็จะมีแถม dock มาให้ด้วย dock ของมันก็จะทำหน้าที่ในการส่งต่อภาพไปขึ้นที่จอ ทีวีจอมอนิเตอร์อะไรก็แล้วแต่ตามแต่ที่เราจะเสียบนะครับต่อผ่านสาย HDMI อะไรอย่างเงี้ยก็ เราก็สามารถที่จะเล่นเกม Nintendo Switch เนี่ยออกกับทีวีจอใหญ่ได้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเป็นเครื่องเกมอันหนึ่งที่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมค่อนข้างติดมันมาก เพราะว่าค่อนข้างมีเวลาว่างเยอะพอสมควรนะครับ ผมก็เล่นเกมอยู่อย่างตอนนี้ให้เพื่อนๆดูก็เล่นเกมนี้อยู่ครับ เล่นเกมนี้อยู่ครับ Octopath Traveler ก็เป็นเกม JRPG นะครับ เป็นเกมเรียกว่าเป็นเกมภาษาแหละ ก็สนุกดีนะครับ เพลินๆ เล่นไปเพลินๆ ก็ในกล่องของมันนะครับ ผมก็จะมีหูฟังที่ติดไปด้วยนะครับสำหรับการฟังเพลงนะครับ อุปกรณ์อื่นๆในกระเป๋าที่ผมพกไปด้วยก็ค่อนข้างไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้างกระเป๋าซิปด้านบนเนี่ยก็จะมีพวกสายชาร์จอะไรต่างๆ ที่พกไว้เผื่อสำรองในการชาร์จแบตเตอรี่อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะมี AirPods อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับการโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงหรือว่าดู YouTube อะไรต่างๆ ตามแต่เท่าที่เราจะมีเวลาผมก็ใช้ AirPods ไปด้วยนะครับ มันก็สะดวกดีในการทำงาน อันนี้ก็คือกระเป๋าของผมที่ผมใช้อ๋อมีด้านข้างนิดนึงนะครับ ผมกระเป๋าPeak Design เนี่ยผมติดไอตัวเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย capture ติดไอตัว capture เอาไว้สำหรับบางครั้งนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมออกไปข้างนอกแล้วผมได้ถ่ายรูปบ่อยๆเนี่ยผมก็จะเอาตัวกล้องมาติดไว้ที่ capture ตัวนี้นะครับแล้วเราก็สามารถที่แบบปลด capture ออกมาเนี่ยติดกล้องออกไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ผมจะสาธิตให้ดูบางทีเวลาผมออกไปข้างนอกแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยผมได้ถ่ายรูปบ่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ผมแบบจะได้หยิบกล้องมาถ่ายรูปเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ้าวตรงนี้มันแกะออกมายากนิดนึงอ่ะนะครับก้นด้านก้นมันก็จะมีแบบเป็นตัว อันนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชันที่2นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ 2 ซึ่งเวอร์ชันที่2เนี่ยตัว plate มันข้อดีของมันก็คือมันมีตัวบิดจับออกมาให้เราจับตรงนี้ได้ด้วยทำให้ไม่ต้องพึ่งพาในส่วนของหกเหลี่ยมในการที่จะล็อกตัว plate กล้องนะครับนี่ผมก็จะล็อกไปง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยผมก็สามารถที่จะเสียบติดกลึกลงไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมสะพายกระเป๋านะครับ ถ้าเกิดผมสะพายกระเป๋าตืดนี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ มันทำให้ผมสามารถที่จะแบบหยิบกล้องออกมา แล้วก็ถ่ายรูปได้อย่างรวดเร็วนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะใช้งานใช่ไหมครับ ผมก็ปลดแคลกแล้วก็ดึงออกมา ซึ่งในสถานการณ์จริงมันจะปลดง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับในสถานการณ์จริงมันอาจจะปลดง่ายกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามันจะมีน้ำหนักของกระเป๋ากล้องเข้ามามีส่วน แต่ว่ามันก็จะดึงออกมาง่ายๆขนาดนี้แล้วเราก็สามารถที่จะพกกล้องห้อยไปไหนมาไหนได้เลย บางทีถ้าเกิดว่าหลายๆคนนะครับกล้องเนี่ยบางทีอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะจะสังเกตว่าผมไม่ได้ติดสายคล้องคอไว้เลย ผมไม่ได้ติดสายคล้องคอไว้เลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าสายคล้องคอเนี่ยมันแบบเวลาใช้งานจริงมันค่อนข้างเกะกะมันค่อนข้างเกะกะตัวผมเองนะครับ มันค่อนข้างเกะกะแล้วแบบมันมีสายระยงระยางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็เลยถอดออกแล้วก็ใช้ตัว capture ของ Peak Design เนี่ยในการที่จะห้อยกล้องนี่ห้อยแบบนี้แล้วก็ แล้วก็ไปได้เลยครับ เราก็อยู่กับมันได้เลย ก็ปล่อยให้กล้องมันติดไปกับตัว capture card ไปแบบนี้ ก็ทำให้เราสามารถสะดวกในการที่จะพกพากล้องไป แล้วก็หยิบจับออกมาใช้งานแบบง่ายๆได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหยิบออกมาถ่ายรูปด่วนๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวกระเป๋า Peak Design มันก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรแบบนี้ได้ มันทำให้เราแบบพกกล้องออกไปข้างนอกแล้วก็สะดวกมากมาย ซึ่งตัวกระเป๋า Peak Design ขนาด 10 ลิตรเนี่ยมันก็เป็นขนาดที่สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นตัวสลิงที่มีปริมาตรความจุที่เยอะที่สุดแล้วแหละเยอะที่สุดแล้วแหละมันมีขนาด 10 ลิตรเนี่ยมันก็ไม่ได้มีขนาดมากกว่านี้ขาย มากกว่านี้มันจะเป็นพวกแบบเป็น backpack เป็นอะไรอย่างนี้ไปแล้ว ซึ่งผมรู้สึกว่ามันใหญ่กับการที่แบบจะสะพายเป็นกระเป๋า backpack ออกไปผมก็เลยชอบที่จะพกแบบสลิงแบบนี้ ซึ่งมันสามารถที่จะสะพายได้สะพายสลิงได้แบบนี้มันก็ง่ายดี แล้วก็ขนาด 10 ลิตรของมันเนี่ยสำหรับผมนะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Studio Tour แล้วก็เปิดกระเป๋ากล้องของผมนะครับ เพื่อนๆมี ความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างและกันช่วงนี้อยู่ในช่วงของโควิดระบาดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยกันดีนะครับ เราก็อาจจะต้องอยู่ห่างกันนะครับ ไม่ได้พบไม่ได้เจอเพื่อนฝูงนะครับ เราก็ติดต่อกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อๆไปครับ สวัสดีครับ